ศาสตราจารย์นายแพทย์ประพันธ์ ภานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ให้การต้อนรับ Miss Thailand Universe ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมคณะ ในการมาเยี่ยมชมคลินิกนิรนาม ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย โอกาสนี้ยังได้นำโครงการเอดส์รู้เร็วป้องกันและรักษาได้ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักวิธีการดูแลรักษาตนเอง และรู้ถึงกระบวนการการป้องกันไม่ติดเชื้อเอดส์ ต่อมาคณะ Miss Thailand Universe ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เยี่ยมชมส่วนต่างๆของคลินิกนิรนาม อาทิ คลินิกสุขภาพชาย ห้องโภชนาการ และห้องที่ให้คำปรึกษาผู้ป่วย รวมทั้งเยี่ยมชมศูนย์ประสานความร่วมมือระหว่างไทย ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ เพื่อการศึกษาทางคลินิกโรคเอดส์ และชมรมเพื่อนวันพุธ พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ที่เข้ามารักษาอย่างเป็นกันเอง
ค่ะก็ในฐานะคณะ Miss Thailand Universe นะคะที่จะสามารถเป็นกระบอกเสียง แล้วก็ช่วยรณรงค์ได้เนี่ยพวกเราเนี่ยอยากจะขอรณรงค์นะคะ ให้เยาวชนไทยทุกๆคนเลยนะคะ เชิญชวนกันมาตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจเลือดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะก็มาตรวจกันนะคะ ปีหนึ่งสักหนึ่งครั้งหรือสองครั้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเยาวชนก็อยากจะฝากให้เยาวชนด้วยกันเองนะคะ ว่าถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก็ควรจะสวมถุงยางอนามัยนะคะ